ใช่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  สวัสดีค่ะทุกคนก็มาถึง vlog ที่สองของคานิ้งแล้วนะคะ หลังจากห่างหายไปเออเกือบเดือนนะคะ โอ้สวัสดีค่ะ ก็คือ <laughs> เป็นวันครบรอบที่คณิ้งมาอยู่ซิดนีย์เป็นเวลาหนึ่งเดือนพอดีค่ะ เย้ เดี๋ยววันนี้นะคะ จะลองเป็นอีก mood หนึ่งก็คือการตั้งกล้องแล้วก็ถ่ายคลิปนะคะ เพื่อความแปลกใหม่ ของชีวิตนะคะ ซึ่งบอกตามตรงว่าเขินมากที่แบบนั่งอยู่แล้วก็พูดอยู่คนเดียวกับกล้องนะคะ แต่ โห ทุกคนไม่สามารถคาดแบบละสายตาไปจากขาของคณิงได้นะคะ ค่ะ เราก็จะมาอัปเดตชีวิตกันนะคะว่าหนึ่งเดือนที่คณิงเนี่ยได้มาอยู่ที่ซิดนีย์นะคะ เป็นอย่างไรบ้าง เริ่มต้นที่ความรู้สึกตอนนี้นะคะ เป็นยังไง ก็ต้องบอกว่าตอนนี้เริ่มเริ่มจะชินกับซิดนีย์บ้างแล้วนะคะ ชินในสิ่งในณที่นี้ก็หมายถึงแบบชินอากาศนะคะ ที่จะเย็นกว่าประเทศไทย อย่างตอนนี้เป็นซัมเมอร์ แต่วันนี้ก็มันยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า อะไรอย่างเงี้ย ก็เริ่มชินกับภาษาอังกฤษ เออ ก็คือจะได้ฟัง ได้ ได้แบบได้ฟังหลายสำเนียง แล้วก็แบบ เออเริ่มแบบหูเริ่มแบบเออไปสารแนเรื่องคนอื่นที่เขาพูดอย่างเงี้ยได้บ้างแล้ว แต่ก็เริ่มเริ่มชินแล้วแหละ เริ่มแบบอยู่ตัว เริ่มอยู่ได้ เริ่มโอเค เออ เริ่มแบบว่า เริ่มรู้สึกว่ามันเป็นที่ ที่ของเราแล้วอะไรอย่างเงี้ย แล้วคณิงทำงานอะไรอยู่คะตะดัง ตอนนี้นะคะทำงานอยู่สามอย่าง โอ้โห ดูเยอะไหมดูเยอะ คือมา working holiday เนาะ เรายังไม่มีเงิน holiday แล้วก็ working ไปก่อนนะคะ อย่างแรกที่ทำเนี่ยเป็นงาน part time ที่มี shift ประจำก็คืออยู่ที่ร้านไทยนะคะ ร้านอาหารไทย หน้าที่ก็คือการเสิร์ฟเป็นหลักนั่นแหละ คืออยู่ฟอร์นะคะ เสิร์ฟเป็นหลัก รับออเดอร์ แล้วก็มันเป็นร้านเล็กๆเนาะที่คนไม่เยอะก็จะต้องแบบทำช่วยในครัวด้วยคือทำอองเทรก็คือ ได้ทำปอเปี๊ยะพันแป้งปอเปี๊ยะทำกะหรี่พับ ทำ หั่นผักอะไรเงี้ยก็ได้ทำหลายอย่างนะ ซึ่งถ้าอยู่ไทยก็ไม่ได้ทำแน่นอนนะคะ ส่วน job ที่สอง job ที่สองนะคะก็คือเป็นงานร้านคาเฟ่ก็คือ ที่ออสเตรเลียเนี่ยตอนเช้าเนี่ยเขาจะไม่ค่อยไม่ค่อยไปร้านอาหารกันหรอกร้านอาหารจะเปิดตอน lunch ถึงดินเนอร์อะไรอย่างเงี้ยนะคะตอนเช้าเขาก็จะไปคาเฟ่ตั้งแต่เปิดตั้งแต่หกโมงครึ่งถึงสี่โมงเงี้ยเป็นอีกอีก feel หนึ่งนะก็คือแบบ หัวหน้าเป็นเจ้าของร้านเป็นฝรั่งเราก็จะพูดอังกฤษเท่านั้นแล้วเพื่อนร่วมงานก็ก็มีคนไทยด้วยแต่ก็จะมีอินโดมีเวียดนามอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นก็จะได้ใช้ภาษาอังกฤษเยอะขึ้นหน่อย โอ๊ยฉันโดนอะไรกัดมด โอ๊ย ทำคาเฟ่ทำอะไรบ้างก็คือเสิร์ฟเลยนะคะหน้าที่คือเสิร์ฟเลย วันแรกที่ไป train เลยนะเขาจะ train ประมาณสองชั่วโมง แล้วเราก็อยู่ทำต่อประมาณอีกสองชั่วโมงครึ่งอะไรเงี้ย วันแรกที่ไป train คืออองมากเพราะเราไม่เคยกินอาหารคาเฟ่เขาเลยแต่พอวันที่สองที่ไปทำก็คือวันที่ไป train วันอาทิตย์เนาะพอวันจันทร์มันเป็น Public Holiday มันเป็นวันวันหยุด เออมันเป็นวันชาติของออสเตรเลียค่ะ เราก็เลยได้ไปทำแล้วมันคือ วันนั้นมึงต้องเก่งแล้วอะเพราะว่า เพราะว่ามันมีแค่เราและเด็กเสิร์ฟอีกสองคนแล้วลูกค้าเยอะมากก็คือไม่มีใครช่วยเราได้เพราะฉะนั้นเราจะต้องดูแลตัวเองให้ได้นะคะเราก็เลยแบบก่อนที่จะเข้าไปทำงานเราก็เอาเมนูร้านมาท่อง แบบมาดู ว่าเออมีอะไรกระเด็นเป็นอะไรแล้วก็แบบ ให้มันแบบพอพอคุ้นตาคุ้นหูเวลาลูกค้าพูดมันจะได้แบบพอเดาได้อะไรอย่างเงี้ยเนาะเพราะว่าภาษาอังกฤษเราไม่ได้ดีอะเนาะเออก็ถือว่า เก่งได้ในวันเดียวค่ะคือมันต้องเก่งต้องจำได้เลยหลังจากนั้นก็คือโอเคจำได้แบบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยงานที่สามที่ทำเพิ่งได้ทำ ก็คืองานอบเบเกอรี่เออทำพายแกทำพายนะแบบนี้ทำพายเออสิ่งที่ทำก็คืออบ ตั้งแต่แรกอะแบบ ปั้นแป้งอะ ใส่ไส้ ปิดตกแต่งอบจนกระทั่งแบบ ซีล เออ สายตาล็อกแรกนิดนึงค่ะมีกลุ่มเด็กผู้ชายฝรั่งเดินผ่านนะคะก็เลยแบบแอบ <laughs> เออนั่นแหละ เออถึงไหนแล้วนะเออทำพายก็อบความเตาอบค่ะก็คือเราต้องเอาเข้าใช่ไหม ก็จะมีความแบบโดนโดนตะแกรงบ่อยมากโดนตะแกรงที่มันร้อนน่ะเออซึ่งโชคดีนะที่เราเป็นคนแบบความรู้สึกเร็วตอนที่แบบเอาเข้าไปมันก็แบบอุ๊ย มันก็เลยแบบไม่เป็นเยอะนี่ไม่เป็นเยอะนะแต่ก็เป็น <laughs> เป็นเยอะเหมือนกัน คิดดูว่าถ้าเราเป็นคนความรู้สึกช้า เราก็คงจะแบบ โอ้ย ร้อนอะไรอ่ะ อ๋อ ร้อนเตาอบ โอ้เจ็บจัง เป็นประสบการณ์ที่ดีนะ ที่อยู่ประเทศไทยคงไม่ได้ทำ คงไม่ได้จะไปสมัครงานอะไรเงี้ยคงจะไปทำออฟฟิศอะไรเงี้ย คงไม่ได้มาอยู่แบบในร้านอะไรแบบเนี้ย ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีแล้วก็ happy แล้วก็ยังแบบ ยังตื่นเต้นอยู่ค่ะ ข้อต่อไปคือความเป็นอยู่ในออสเตรเลียเป็นยังไง เดี๋ยวจะรีวิวบ้านพักค่ะ ไปดูค่ะ ปุ้ง ก็จะมารีวิวห้องนอนนะคะ ตู้นะคะ มีตู้ใส่ของ มีโต๊ะ ก็มีเตียง เอ ปึ้งกลับมาค่ะ จบไปแล้วค่ะ รีวิวบ้านพักรวดเร็วมาก <laughs> แล้วก็การใช้ชีวิตอย่างอื่นในออสเตรเลียก็แบบ อยู่ที่นี่พูดเลยว่าเดินเยอะมาก เยอะกว่าอยู่ประเทศไทยมาก เดินเยอะมาก เพราะว่าทุกอย่างมันยังใหม่อยู่ เดินเยอะมาก แล้วก็แบบอุ้ยเดินก็อุ้ยอันนี้อยู่ตรงนี้ อันนี้อยู่ตรงนี้หรอ หรือว่าเส้นนี้มันไปทะลุกันตรงนี้ได้หรออะไรเงี้ย เราก็เลยแบบยัง enjoy การเดินอยู่ ถึงแม้ว่าถนนที่นี่จะแบบ เป็นเนินนะแก เป็นเนิน คือ slope ขึ้น slope ลง คือแบบ ถ้าใครดูคลิปก่อนหน้าที่ลงก็คือใส่รองเท้าแตะที่นี่ไม่ได้นะคะ ถ้ารองเท้าไม่ดีอ่ะ อย่าเอามาใส่นะคะ เพราะขาคุณจะพัง เดินเยอะมาก เดินเยอะ เดินเยอะมาก รีวิวอื่นๆที่เกิดขึ้น นอกเหนือจากนี้ก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นที่ไม่ได้เกิดขึ้นที่ไทยนะคะ ก็คือมาที่นี่นะคะได้แผลไปแล้วหนึ่ง คือเตาอบใช่ไหม และเมื่อสองวันก่อนนะคะ เพิ่งตกบันได ที่สถานีรถไฟทาวน์ฮอลล์ค่ะ ก็คือมันฝนตกแล้วพื้นมันลื่น มันก็ติดป้ายไว้แหละว่าแบบ เออระวังพื้นลื่น นี่ก็คิดว่าเราแบบเดิน เดินระมัดระวังเดินไม่เร็วนะ แต่ว่าลื่นจ้า ปุ๊บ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 ไปสามสี่ขั้นนะคะ โชคดีที่แบบมีทักษะการแบบ การทรงตัวจากการเรียนเทควันโดมาบ้างนะคะ แล้วก็แบบช่วงล่างมันหนักกว่าช่วงบนนะคะ มันก็เลยแบบหัวไม่ลงนะคะ เป็นตูดลงนะคะ เออ อยู่ที่นี่นะคะ คำที่พูดบ่อยที่สุดคือคำว่า sorry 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 <laughs> ไม่ใช่ว่าแบบไปขอโทษใครอะไรนะ แต่คือแบบว่า เป็นชนิดที่ไม่เก่งภาษาอังกฤษใช่ไหม ก็คือแบบเวลารับออเดอร์เนี่ยบางครั้งมันไม่เคลียร์ หรือแบบคือพอเรายังไม่ไม่คล่องภาษา เรายังต้องแบบ ยังต้องมีสมาธิในการฟัง เวลาที่มันมีเสียงอะไรมา interrupt หรือว่าแบบ หรือว่าลูกค้าพูดไม่ชัดอย่างเงี้ย มันก็จะไม่ได้ยิน ไม่ไม่เคลียร์ ไม่เหมือนภาษาไทยที่แบบโอ้ใครพูดมาไกลๆเราก็แบบ get แล้วอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นเราจะต้องพูดคำว่า sorry can you repeat again could you repeat again okay sorry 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 พูดบ่อยมาก เป็นคำที่แบบ ฮิตที่สุดที่ฉันมาอยู่ที่นี่ฉันพูดบ่อยมาก จนแบบเคยมีลูกค้าที่คาเฟ่แบบว่า เออลูกค้าที่ร้านอาหารไทยคือแบบว่า sorry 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 you always say sorry when แบบประมาณว่าพูดคำว่า sorry ตลอดเลย ฉันพูดอะไรเธอก็ต้องแบบ sorry sorry นะคะ แล้วอีนี่ทำยังไงคะ เออ ก็โชว์ เอ่อเอกลักษณ์ความเป็นไทยนะคะ ก็ยิ้มแล้วก็หัวเราะ <laughs> จาก จริงๆมีอีกอย่างหนึ่งด้วยที่วันนี้เพิ่งมีโอกาสไปทำมานะคะ ก็คือการไป เรียนภาษาอังกฤษที่โบสถ์นะคะ ซึ่งน้องก้องภพหรือว่าน้องอัตโตะของเรานะคะ ก็คือเออชื่อไทยชื่อก้องภพนะคะ มาอยู่นี่ชื่ออัตโตะโอ๊ยทำไมฉันโดนมดกัดตลอด นั่นแหละค่ะ น้องอัตโตะนะคะ แนะนำให้เราไปด้วยนะคะ คือน้องอาจจะอยู่ที่นี่อีกแค่ week เดียว แล้วนางก็จะกลับนางก็จะไปเมลเบิร์นแล้วก็กลับไทยนะคะ เราก็เลยไป join class ด้วยซึ่ง happy มาก ในคลาสมีทั้งคนไทยแล้วก็คนญี่ปุ่น แล้วก็ครูก็เป็นคนน่าจะเป็นหลากหลายเนาะ Aussie อินโดอะไรอย่างเงี้ย happy มาก เหมือนตอนที่เราเรียนแบปติสที่พญาไทนะคะ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่แบบ complete ที่จะบอกว่าจะมาทำนะคะ คือจะมาเรียนภาษาที่ ที่โบสถ์นะคะ ก็ได้เรียนแล้วนะคะ ดีแก่บอกเลย ขอบคุณน้องอัตโตะนะคะ ที่พาพี่ไป ขอบคุณมากเลย ขอให้เดินทางปลอดภัย ขอให้ชีวิตสนุก ขอให้ชีวิตสนุกนะคะ ขอ happy ที่เมลเบิร์น แล้วก็กลับมาเจอกันที่เกาะนะจ๊ะ มีสิ่งที่อยากลองทำที่นี่เนาะ คือมาที่เนี่ย week แรกอะเดินผ่านไฮพาร์ค มันจะเป็น park ที่ไม่ได้ใหญ่เท่าโบทานิก แต่ว่า ก็ใหญ่อยู่ ในเมือง แล้วเห็นตอนพักกลางวันน่ะ ก็คือคนออฟฟิศอะไรเงี้ย ก็มานอนอยู่ตามสวนนอนแบบนอนจริงๆ นอนแบบ นอนลงไปเลย แบบนอนจริงๆ แบบนอนน่ะ แบบนอน <laughs> แบบไม่มีเสื่อไม่มีอะไรทั้งสิ้น แต่ก็นอนแล้วเราก็แบบว่า เฮ้ยตกใจมาก เพราะว่าปกติอะ คือถ้าเราไปสวนหลวงรเก้าอย่างเงี้ย ก็คือเวลาคนจะนั่งอะไรก็จะมีเสื่อมาปู หรือว่าแบบเราจะไม่ค่อยเห็นกันที่แบบว่า คนไทยมาปิกนิก หรือว่ามานั่งมานอนอยู่ริมสวน เพราะว่าอากาศเรามันร้อนใช่ไหม แต่ที่นี่คือนอนจริงๆ นอนแบบนอนพัก นอนตากแดด อะไรประมาณนั้น แล้วก็แบบว่าอึ้งตกใจมาก แล้วก็มี inspire ว่าเฮ้ยเราอยากปิกนิกจังเลย เราแบบ เรามีความฝันเวลาเราตอนเด็กๆเราดู หรือว่าเราได้ยินว่าเขาไปปิกนิกเราไม่เข้าใจเลย ภาษาอังกฤษครูสอนคำว่าปิกนิกเราไม่เข้าใจว่าปิกนิกคืออะไร รู้สึกว่านี่เป็นอย่างหนึ่งอย่างที่อยากทำนะคะ คือการปิกนิกที่สวนที่ออสเตรเลียนะคะ แต่ว่า เดี๋ยวต้องรอหาคนมาด้วยให้ได้ก่อนนะคะ ส่วนคำถามยอดฮิตนะคะ ที่ใครกำลังสงสัยว่า เออ มานี่เนี่ยต้องฮอตแน่เลยมีแฟนหรือยังนะคะ อยากบอกว่า ไม่มี ไม่มี ไม่มีเลยเจ้าค่ะ อย่าว่าถึงแฟนนะคะ ฝรั่งที่ชายตามมามองเนี่ยยังไม่มีเลยค่ะ ฉันงงมากว่าฉันมาผิดที่หรือเปล่านะคะ แต่ก็นั่นแหละค่ะ ก็อย่าอย่าไปหามากนะคะ ถ้ามันมามันก็มาเองแหละ ก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรนะคะ ก็แค่ไม่มีเพื่อนเที่ยวเฉยๆ แค่นั้นแหละ <laughs> ลุ้นกันต่อไปนะคะ อีก สิบเอ็ด เดือนค่ะ ถ้าไม่ได้ก็ไม่กลับค่ะ อยู่ต่อค่ะ จบคลิปแล้วก็อยากจะบอกทุกคนว่าไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ ยังอยู่ดี แฮปปี้ดีนะคะ ก็จะเห็นว่า Facebook ก็ยังไร้สาระได้เหมือนเดิม มีการแชร์พงแชร์เพลง มีการแบบ เออ บ่นนู่นบ่นนี่อยู่ ก็ยังแฮปปี้ดีอยู่นะคะ แล้วก็ กำลังมีความคิดที่จะทำ vlog เรื่อยๆแหละ แต่ว่าแบบ เออ ติดที่ขี้เกียจนะคะ ก็เลยมาช้านิดนึงนะคะ ก็ ใครคิดออกว่าอยากให้ทำอะไรก็แบบเทคมาบอก หรือว่าแบบไลน์มาบอกก็ได้นะคะ ก็คิดถึงทุกคนนะคะ อยากให้ทุกคนมาอยู่ที่นี่ด้วยกัน จะได้ไปเที่ยวนะคะ ตอนนี้แฮปปี้ทุกอย่างยกเว้นอย่างเดียวคือเหงาเวลาไปเที่ยวไหนแล้วมันต้องไปคนเดียวนะคะ อืม คิดถึงทุกคนนะคะ